จังหวัดลำพูนส่งเสริมให้เกษตรกรในอำเภอลี้และอำเภอแม่ทาปลูกลำไยนอกฤดูมากขึ้น นายชวลิตชูขจรปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ประชุมร่วมกับผู้แทนกลุ่มเกษตรกรและผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอลี้และอำเภอแม่ทาโดยมีนายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของเกษตรกรซึ่งขณะนี้ราคาลำไยสดนอกฤดูกาลมีราคากิโลกรัมละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทแต่การเพาะปลูกจำเป็นต้องมีปริมาณน้ำที่เพียงพอเกษตรกรบางรายยังขาดความรู้ทำให้ผลผลิตลำไยที่ออกในช่วงนอกฤดูไม่มีคุณภาพซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องการส่งเสริมให้เกษตรกรที่มีความพร้อมหันมาเพาะปลูกลำไยนอกฤดูมากขึ้นเพื่อให้ปริมาณผลผลิตลำไยเพียงพอต่อความต้องการของตลาดขายได้ในราคาที่ดีสำหรับพื้นที่อำเภอลี้และอำเภอแม่ทามีพื้นที่ปลูกลำไย ห้าพัน ไร่โอกาสนี้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเยี่ยมชมสวนลำไยนอกฤดูของเกษตรกรหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าไผ่อำเภอลี้ซึ่งพบว่าลำไยนอกฤดูมีคุณภาพอยู่ในเกรด เอ เอ สามารถจำหน่ายได้ในราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาทขึ้นไป